ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มือนี้แอดก็มีแนวทางดีๆของปู่นิรนามเนาะค่ะ ถูกมาหลายงวดติดแล้วเนาะค่ะแอดก็ได้มาตามฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับคุณยายครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมมาพบพบมาพ่อกันช็อตสองเนาะรอบสองวันต่อไป หลังจากรอบที่แรกเป็นในส่วนของตัวเลขคำนวณคุณยายนั่งล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในส่วนของกลางโค้ง
แม่นครับ
มาบาดนี้ช็อตที่สองนี่สิเป็นช็อตพิเศษเด้ช็อตพิเศษคือเมื่อนี้นี่
อีอ้วน
มีพระคุณเจ้ามาฉันเข่าโยบ้านคุณยายนั่งหารูปเนาะ
อืม
อ่าคุณยายนั่งก็ตื่นแต่เช้าบุละ
ครับ
เอ่อหาแนวอยากแนวกินมาให้พระฉันเข่า
อืม
เนาะฉันเพี้ยนวันต่อไป
สันเพนครับ
เพี้ยน
เออ
สันเพน
เพี้ยน
หลังจากฉันเพี้ยนเรียบร้อยแล้วพระคุณเจ้าก็ได้ทิมเลขทิมเบอร์ไว้อ่าพ่อพี่น้องกันเหลียวเห็นอยู่ด้านหน้านี่ก็คือเลขพระคุณเจ้าทิมไว้ แต่ว่าช็อตเด็ดกว่านั้นมีหยังช็อตเด็ดกว่านั้นคือ พระคุณเจ้าเพิ่นทิมปัญหาไว้ ซึ่งปัญหาเพิ่นนี่ถืกมานับงวดบ่ได้แล้ว
ครับ
ว่างวดวันหนึ่งคุณยายก็ได้นํพระคุณเจ้านี่บ่หน่อย
ได้น้ำเพนล่ะ ครับ
แมน
เออ
งวดก้อนก็ได้พี่กัน
อืม แล้วมันเพิ่นมาสันเขาแล้วเพิ่นสันเขาอิ่มแล้วเพิ่นว่าจังไดปัญหาเพิ่นบัดนี้คุณยายลองว่าสู่ฟังเบิ่ง
แต่มัน เพิ่นบอกว่าบ่บ่แม่นปัญหาบ่แม่นนอนหลับดิเพิ่นเพิ่นเพิ่นนิมิตนั่งอยู่ซื่อๆนี่
เนี่ย โอ้โอ้เพิ่นนี่มันนั่งอยู่ซื่อคือนั่งสมาธิ
เออเพิ่น เออ เพิ่นรถเห็นหงส์บินมาสองตัวว่าซั่นเพิ่น
ในนิมิตนั่งสมาธินี่
ในนิมิตน่ะเออ
ครับ
คือคือกันกับงวดก่อนล่ะว่าซั่น
ครับ
งวดนี้น่ะ มันมาสองตัวมันมาสี่ตัวนะนาย
หงส์หงส์
เออหงส์หงส์บินคู่กันมาผัวเมียน่ะ บินคู่กันมาผู้หนึงมาฮอดแล้ว ผู้หนึงก็มาอีกนะมันได้เป็นสองคู่
โอ
เดี๋ยว้คุณยายอีกสองคู่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหงส์จักตัวเดี๋ยวนี้คอยซับสนเหรอ
อืม สี่โต
โอ้สี่ตัว
โอ้หงส์
สี่โตมาสองคู่เอาอืมนอสองเขา
อืม เดี๋ยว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 บานนี้เดี๋ยวที่แรกหงส์บินมาซะก่อน
อืม แมน
หงส์คู่หนึ่งบินมา
แมน มาหาปูน่ะมาเลยเออ
เอามาหาปู
มาแล้วบาดรุ่นตัวหนึ่งเออคู่หนึ่งมาอีก
โอ้บินมา
มาสองคู่มันเป็น
มาสองคู่มาพร้อมๆกัน
แมน มันเป็นสี่ตัวแต่ว่าขอยว่ามันที่เป็นเลขหาบหรือหยังสันนี่เนี่ยแต่ว่าข่อยก็
อืม เอาจังสิ
เอาว่า
อาจารย์เพิ่นบอกว่าหงน้ำหยังบ่
โบเพิ่นบ่บอกมีแต่เราเว้าจังสั่นคือแมงมุมนี่ล่ะเราเว้าแค่นั้นเราบ่ได้เว้าว่าจังไดคือให้ข่อยนี่เป็นตัวตีตีปัญหาเองข่อยก็ได้บอกว่าข่อยเน้นไปเลยสองสี่น่ะ
เอ๊ะผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมงงเลยคนใหญ่
อืมคือสิเป็นสองหก
เพิ่นบ่บอกหยังคือแมงมุมนี่ล่ะหมายก็วางไหน
เออ เอาแมงมุมน่ะ เพิ่นบอกว่า อันนิมิตเห็นแมงมุมลงมาเจ็ดขาน่ะแหม
โอ้งวดก่อนงวดก่อน
่ เอองวดก่อนน่ะ
โอ้คือคือกำลังคุณยายกำลังสิบอกว่างวดก่อนเพิ่นจะบ่ได้บอกหยังมีแต่แก้นิมิตสู่ฟัง
แมนแมนแมนเพิ่นบอกแค่นั้น
งวดนี้กะแก้แต่นิมิตสู่ฟังเด้
แมนแมนให้คอย
แม่นบ่
อันตีเอาเองโลดนะ
โอ้เพิ่นบ่บอกว่าหงน้ำหยัง
เพิ่นน่ะ บ่แต่ว่าคอยถามหมู่เจ้าว่า
แต่บัดนี้
หงส์มันน้ำหยังหงส์น้ำหยัง
ครับ หงน้ำติวะ
อืมน้ำหยังสิเป็นนกบ่
หงนี่มันน้ำหกเด้หง
เป็นหก
หงนี่น้ำหกครับ
หกสองหกสี่
หงนี่กับนกคือกันดิเปลี่ยนเป็นประเภทนกคือกันดินก
อืม
ครับ
ก็นามหกเด้
อืม
แม่น
เป็นหยังค่อยนกน้ำหกติเพราะว่าวิหกนี่
นี่เด้ นี่เด้นายนี่เด้เพิ่นให้น่ะหกสามหกสี่นี่เด้
ครับ
อะ
นี่ล่ะเลขของปูน่ะ
อันนี้เพิ่นเลขเพิ่นตีไว้แล้วบ่
แมนนี่เพิ่นตีไว้แล้ว
เพิ่นเพิ่นให้ไว้แล้วบ่นี่
แมน
แต่แต่ว่าปัญหานี่เพิ่นให้แล้วเพิ่นเพิ่นให้ปัญหาก่อนค่อยเขียนเลขบ่
เพิ่นใหายแล้วเพิ่น บ่ล่ะเพิ่นเพิ่นใหายเพิ่นบอกแม่ไว้แล้ว เพิ่นไปเฮ็ดเอาเองอยู่ผุนบานเมียเพิ่นเอาให้แม่แค่นี้นะ
โอ้เพิ่นไปเฮ็ดไว้แล้วเพิ่น
โอ้
อืม
บัดเมื่อเพิ่นเอาให้
อืมนี่ล่ะมันออกอยู่ในนี่ล่ะ
เออ
เพิ่นว่านะให้เจ้าพิจารณาเอาด้วยยายว่าสันนี่เราสอนสี่มานี่หกสี่นี่หกสามหกสี่นี่นี่วี่หกมันบ่
ครับผม อัน
อืม
หกหกสี่เอาแปดเด่นแปดเด่นซื่อๆหรอก
แปดนี่ไม่ยังนี่แม่ แปดเดือนมา
มาลักลอยหรือบองสั้นบ่ครับยายเฮ็ดจังได
อืม อืมมันก็สิมาจังสั่นตัว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ แปดเนาะ
อืม
แปดนี่เพิ่นมาขีดไว้เทั้งลูกศรนี่หมายความว่าไงแม่
หมายความว่าคันนะคันถ้าว่าสิวีหกแม่นบ่คันจะเป็นหกแม่นบ่
อ่า อ่า
หกหกสี่ตัวแล้วก็สิเป็นหกสี่
ตีหกสี่เลย
แมน
หกนี่หมุนอาจจะเป็นเก้าถูกต้องไหม
นั่นล่ะ ที่เราเฮ็ดไว้นะหกสามหกสี่น่ะแล้วนี่
โอ้ เออเออ หกสาม
จ้า
หกสี่หกเก้าในส่วนเพิ่นตีความฝันเพิ่นไว้
จ้า อืมแต่ลูกเลขเพิ่นมันส่วนมากสิเข้าแต่บุญดิ
บ่
มันของแม่เป็นล่างเห็นบ่
สองสี่หก
อืม
อ่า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 คันคันเข้าบนนี่เฮาเอาแปดใส่รถนี่มันค่อยได้สามตัว
อืม อืม
เนี่ยเพิ่นเฮ็ดไว้ให้อยู่นี่ข้อหม้ออยู่นี่เห็นบ่นี่เพิ่นเอาไว้เทั้งสอนนี่เด้
แม่นก็นี่ล่ะอยากให้ลูกแม่นบ่เฮามีเงินเฮาก็รู้ได้คือกันได้กินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าคือกัน
บาดนี้ ครับผม
ให้คิดให้โอ้ยอย่า
คุณยาย
อืม
ในฝันเพิ่นนั่นมีคนเอาปืนจ่อหงบ่
บ่
บ่
บ่มีหยังมาหาเพิ่นซื่อๆนี่
โอ้มันมีแปดมานี่บ่เจ้า
มีแปดมาซั่นดิจังวะ
เอาเอาอืมแปดน่ะ
โอ้
เพิ่นให้ว่าคือคือหลักพระปูน่ะเป็นแปด
อ๋อ
โอ้ปูนิมิต
อืมปูนิมิต
เพิ่นก็คือตีเป็นโตปูนี่เป็นแปด
อืม
ครับ
อ่า
แล้ววันนี้ขั้นขั้นหมายถึงว่างวดก่อนเพิ่นก็ว่าปกติ ปกติ ฟังปกติคอยนี่เป็นแปดแม่นบ่
ครับ
ปูว่า
อ่า
เราบ่ว่าเราบอกว่าไม่ยายยาย
น้ำมันพุ่ง
มีเจ็ดขา
อืม
ปกติมันมีแปดแม่นบ่ละว่า
อืม
มันมีเจ็ดขา
ครับ
มานี่เราก็เขียนให้แม่ตูที่แม่เขียนให้รถ
อืม
สันนี่มีปัญหาหลายอย่าง
ครับ
ผู้อื่นน่ะบอกขั้นแม่คิดอีหยังหลายๆน่ะเป็นบ้าก็เน้อเนาะ
ว่า
ถ้าที่
อย่าว่าเป็นบ้าบัดนี้ อันอันหนึ่งสี่สี่สองกับเก้าหนึ่งนี่มาจะใส่แม่
สี่อันสี่สี่สองจังไหนเดี๋ยวนี้
นี่แปดหนึ่งสี่กับสี่สองกับเก้าหนึ่งนี่มาจะใส่ครับ
บ่ละ บ่ละอันเลขสองโตว
โอ้อันนี้เฮ็ดเฮ็ดไว้เสื้อนี่
เลข อืมไม่เพิ่นเขียนผิดซื่อๆนี่นะว่ามันแป้ดดิ
บ่โอ มันมันโอ้โหอ่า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 
เขียนผิด
คือคือคือเลขสอง
พาเพิ่นแล้ว
แต่
ตัวเนี่ย
เออ แต่ว่าเน้นล่างมีหาหนึ่งตัวเดียวเท่านี้เข้าให้นะ
โอ้เนี่ยล่างมีหาหนึ่งตัวเดียว
เออ หาหนึ่งตัวเดียว แต่ของแม่มันเป็นหาสองบ่
อืม
แม่เป็นหาสองแม่
แล้วอันเลขซุ้มนี่มันหยังนี่ คือลูกศรซี่ไปเชี่ยวซาแต่นี่ซี่ไปอยู่ทาง
อันเลข อันนี้นะเพิ่นก็คือเฮ็ดให้การบ้านไว้ว่า มักตัวใดมักตัวนี้ตัวนี้หรือตัวจังไรก็ไปพิจารณาญาณเอาโอ้ยแขวแห้งออกวอง
ครับผม
อ๋อ
อืม
ก็คือประมาณว่าจังซี่บ่คุณยาย
หาดิ อืม
ส่วนความฝัน
อืม
แม่เป็นหาสองแม่
แล้วอันเลขซุ้มนี่มันหยังนี่ คือลูกศรซี่ไปเชี่ยวซาแต่นี่ซี่ไปอยู่ทาง
อันเลข อันนี้นะเพิ่นก็คือเฮ็ดให้การบ้านไว้ว่า มักตัวใดมักตัวนี้ตัวนี้หรือตัวจังไรก็ไปพิจารณาญาณเอาโอ้ยแขวแห้งออกวอง
ครับผม
อ๋อ
อืม
ก็คือประมาณว่าจังซี่บ่คุณยาย
หาดิ อืม
ส่วนความฝันนี่สิมีอยู่แต่มุมน้อยๆนั่นซ้ำนั่นแม่นบ่
แมนแมนแมนที่ที่มี
นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่
ครับส่วนสมพุ่นสิเป็นไอการบ้านเป็นสูตร
มุมนี่เท่านี้ อืมอืม
เป็นสูตร
เลขสูตรจังซี่
อืม
เป็นเ
บ่
อืมอืมอืม
ป็นคำนวณเป็นเลขลักเพิ่นเลขสูตรเพิ่น
เออเพิ่นใหายมาแม่เก็บไว้ทุกงวดทุกงวดเท่านี้นี่นะ
นี่นะ
ครับ
เออ
นี่วะ
เออ
หนึ่งศูนย์เก้านี่บอกแม่
นุ่งหนึ่งศูนย์เก้าลงไปนี่ละท้ายเอาไปโรดไปพิจารณาย่านเอาพงเจ้าเนาะ
อันมื้อนี้ก็แม่นบ่นี่แม่
ท้ายเอาโรด
ห้วยมันคือหลายโพดเจียบานนี่
เอาท้ายไปไปเพิ่นอันนั้นเอาเนาะตั้งแต่โตเฮาสิขีดไว้ก็เฮาขีดหาหนึ่งนี่กับหกสี่เท่านั้น
โอ้เท่านั้น
อืม
โอ้เนี่ยเพิ่นเน้นล่างพร้อมตัวนี่
เออ อืมตัวล่างหาหนึ่งอันนี้หกสี่เท่านั้น
ห้าหนึ่งกับหกสี่เท่านั้น โอ้ปันคันสมมติว่าเขาปัญหาเพิ่นงวดนี้ก็สิอยู่วนอยู่นี่ละหกสี่
แมน
ครับ
เนาะ
หาหนึ่ง
แมนแมน
เออ
เท่านั้น เอาแค่นี้จบ
ครับผม
เห็นบ่เห็นบ่เจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่ง
ครับผมให้เท่านั้น
โอ้
โอ้ยเนาะมาเรียนเนี่ยถอดจากสองมือ
ครับ บอกคุณยายผมเข้าใจแล้ว
เออ
หลังจากที่นั่งมาอยู่โดน
แมน
อืม
คือเพิ่นขีดมาให้แล้วตัวเน้นก็หาหนึ่งน่ะเน้นล่างตัว
แมน แมน
อ่า
เล่ากับวงไห้หกสี่เก้าสี่นั่นแหละตัว
นั่นน่ะ
อีกส่วนหนึ่ง
ตัว
นั่นล่ะ
ส่วนส่วนหลาย ๆ ตัวเราเขียนมา เขียนมาให้เฮางงซื่อๆ
เขียนเขียนมาให้คิด
อ่า
เออ
เขียนมาให้คิดเอาก็
แล้วสับขาหลอกตัวนั้น
ซับขาหลอก
สิเอามาเอาละเขียนซื้อตัวนี้แล้ว
เออ อย่าว่าไปออกสับขาหลอกคุณเนอะ
เออเออ
เออ
ออกสองสี่สองหามตี
เออ ไปออกการบ้านคุณสับขาหลอกทุกคนมันก็
เย้ยไว้
เออ
หักออกเพื่อนแล้วเนาะ
เอาก็แล้วแต่บนหันน่ะ
อ่า
เออ
เออเอา
มันนี่เฮาก็ไปนี่เอาบอกว่า เออ ตัวนี้มันเป็นยังไงเนาะเจ้าก็เป็นผู้คิด เจ้าก็เป็นผู้คิด ไปคิดว่า
ครับ
โอ้ ตัวนี้มันเป็นบ่เนาะเอาเขียนไว้เป็นการบ้านอย่างหนึ่งอีกใช่ดิ
อืม
โอ้ย
โอ้เพิ่นให้เป็นการบ้าน
โอ้ยเนาะอย่าโอ้ยเถอะ
อืม
ปวดแล้วหัวนะ
มันมันการบ้านเพิ่นบ่ให้เฮาซื้อเด้นี่
ให้การเป็นกันบ้าน
แมน
ให้เป็นการบ้านซื่อๆบ่
อืม เออ
เฮ็ดให้เฮาปวดหัวซื่อจังซั่นบ่ให้เฮา
ได้ให้ซื้อ อ่า
อืม
อ่า
บ่ไปคิดแบบว่าฝึกสมองประมาณนั้นบ่ฮึจังใด
มานี่ไรก็คือแค่นี้มันบ่จบ
ครับ เอาบัดนี้บวกกลับขึ้นมานี่อีกบัดนี้แม่บวกกลับขึ้นมาฝันส่วนโตแม่
ว่าซะ
แม่ตี แม่ตีจังไดฝันฝันเพิ่นนี่
บ่ตี แม่บ่ตี เพราะว่าถ้าถ้าถ้าซื้อเอาโลดคันแม่มากก็สิมากซื้อตัวนี้กลับไปกลับมาเอาคันเพิ่นมามีศูนย์บ่เอาศูนย์มาไว้ทางหน้าพี่ เอาศูนย์มาไว้ทางหน้าสองแปดสี่แปดจึงสี่โลดคือแม่ลงให้นะเท่านั้นแม่อืมแม่บ่ตีของเพิ่น
บ่ อืม บ่ มีความคิดเห็นจังไหนบ่สำหรับไอ้เพิ่นตีมาให้แล้ว64กับ94เนี่ย มีความคิดเห็นนอกเหนือจากหันจังไดบ่
สี่ สี่เก้าอันเก้าสี่สี่เก้านี่นะแต่ว่าวังหันน่ะเพิ่นมันเข้าสิบเจ็ดตัวเดียวเนาะ
ครับ
สิบเจ็ดตัวเดียว
อืม
มาคู่กับของแม่ของแม่เป็นหกหนึ่ง
อืมอืม
มันบ่มีเลขเลขในอันนี้บ่มีบ่มี
มันจะเลยมาสมพ่อเปาะ
อืม เออ มันมา
เนาะ
มันก็เลยมาจังสัน
มันมีเลขตัวใดเนี่ยตรงกันกับเลขแม่บ่เนี่ยเอา
มันมีเลขตรงกันกับเลขแม่มีมีสี่มีมีอยู่แต่ว่ามันเป็นกินกันคนละแต้มนะนาย
เนี่ยเนี่ยซุ่มอยู่นี่ บ่
เออ อันนี้มันเป็นหา
โอ้ยอย่าว่ามีสกันกินกันคนละแจม
เป็นหาสอง เออกินกันวัสนาหาสองของแม่หาสอง
เออกะหันละ
ก็ยังเป็นลักหาคือกันว่าเถ่าไป
อืมเป็นอาหา
อืม
ครับก็คือเป็นลักหา
คือกัน นี่สองสี่เป็นบ่สองสี่ของแม่
ครับ
หาสองของแม่เท่านั้นก็
คือจังหวัดวันหนึ่งเนี่ย เลขไห้มากกับบ่คือกันนี่
ครับ
อืม
อาจารย์ไห้มาหนึ่งเจ็ดนั่นว่า
เออ
ครับ
แม่ไห้มาหกหนึ่งนั่นว่า
หกหนึ่ง
เออ
ก็เลยออกเรื่องรางทั้งบนเพราะ
แมน
ครับ
ฉะนั้นแล้วก็ถือว่างวดนี้เนี่ยปัญหาเพิ่นเนี่ย
งวดนี้นะบ่ตี อืม
ก็ให้แนมแนมแยกกันออกไปเลย
อย่า
เนาะ
ครับ
เรียนน้ำลูก
แนมแยกกันออกไปเลยคือ เพิ่นอาจสิมาบน แม่นางอาจสิมาลาง
บนของเพิ่นมาบนแน่นอนเลยหนู
ครับ
แม่นวะ
ครับ เป็น
เพราะ
ของเพิ่
ไปได้ครับ
ว่าเลขเพิ่นเคยเข้าแต่บนบ่แม่
นมาบนแน่นอน บนเขาตาบนทุกงวดเลย แต่ของแม่นี่หานี่ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ล่างนี่
โอ้ มา
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์ล่าง
ที่กิ่งเอฟ
ล่าง
ที่กิ่ง FC เบิ่งนี่บ่งงเนี่ยงง
เอา ก็เลยงงเลย
ข่อยเออแต่ข่อยเว้าข่อยยังงงอยู่เดี๋ยวนี้
อุ้ยจะสิเว่าว่าจังไหนเนาะแต่ว่าแม่ว่ามุด
เออ ป้าจันห้องเมียหวัดดีครับขอบคุณหลายๆ
แม่นั้นอยากมาว่าให้หมูมีคนมาเว้ามาปรึกษากัน อยู่ผู้เดียวหาลังเกียน่ะบ่.